ใครๆก็อยากจะเป็นทาสแมวเพราะแพ้ความน่ารักและขนนุ่มนิ่มของเจ้าเหมียว แต่รู้หรือไม่ว่าในช่วงที่อากาศชื้นแบบนี้ สิ่งที่ทาสแมวควรระวังก็คือโรคเชื้อราแมวเพราะถึงแม้ว่าจะเกิดจากแมวแต่ก็สามารถติดต่อมาสู่คนได้เช่นกัน วันนี้เราจึงจะพาทุกคนไปรู้จักกับโรคเชื้อราแมวกัน เชื้อราแมวมีหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งสายพันธุ์ที่พบได้บ่อยคือเชื้อมิครอสปอรัมแคนิสซึ่งเป็นเชื้อราที่อาศัยอยู่บนผิวหนังของสัตว์และเป็นตัวการที่ทำให้เกิดโรคผิวหนัง โดยอาการของแมวที่เห็นได้ชัดเมื่อได้รับเชื้อคือ มีขนหลุดออกมาเป็นหย่อมๆผิวหนังแดงแห้งลอกออกเป็นขุยๆรวมถึงผิวหนังเกิดการลอกตกสะเก็ดซึ่งแมวขนยาวมีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาเชื้อราได้มากกว่าแมวขนสั้น เพราะว่าสามารถสะสมความชื้นได้มากกว่า เชื้อราแมวสามารถติดต่อระหว่างสัตว์และติดต่อสู่คนได้โดยตรงจากการสัมผัส ไม่จำเป็นต้องมีบาดแผลอยู่ก่อน นั่นแปลว่าเพียงแค่คุณไปจับไปกอดไปอุ้มหรือแม้แต่นอนเตียงเดียวกันก็มีโอกาสติดได้ ดังนั้นถ้าหากแมวของคุณมีอาการที่กล่าวไปข้างต้น ควรพาน้องแมวไปตรวจเช็คเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวคุณเองและสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก ผู้ที่ติดเชื้อราจากแมวจะมีผื่นแดงขึ้นตามผิวหนังและรู้สึกคันตลอดเวลา โดยผื่นจะมีลักษณะเป็นวงกลมเริ่มจากเป็นวงกลมขนาดเล็กๆและค่อยๆขยายออกเป็นวงกว้างรวมถึงผื่นจะมีลักษณะพิเศษที่เห็นได้ชัด คือผู้ป่วยจะมีขุยขึ้นเป็นวงกลมบริเวณรอบๆผื่นและถ้าผู้ป่วยการติดเชื้อที่หนังศีรษะอาจจะทำให้เส้นผมบริเวณที่ติดเชื้อร่วงเป็นหย่อมๆอีกด้วยในส่วนขององค์การติดเชื้อนั้นอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นว่าสามารถติดต่อได้จากการสัมผัสดังนั้นหากผู้ป่วยเกาแล้วไปสัมผัสที่ส่วนอื่นๆของร่างกายก็จะเกิดผื่นขึ้นที่บริเวณนั้นด้วย เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้ที่ภูมิคุ้มกันร่างกายไม่แข็งแรง อาการน้อย มีผื่นขึ้นไม่มาก ใช้ยาทาฆ่าเชื้อราต่อเนื่องกันประมาณ 3 สัปดาห์จนผื่นค่อยๆหายไป อาการหนักมีผื่นขึ้นทั่วร่างกาย ใช้การรักษาด้วยยาฆ่าเชื้อราแบบทากับยาแบบกินควบคู่กัน ใช้เวลา 3 สัปดาห์ขึ้นไปในการรักษา ติดเชื้อบนหนังศีรษะ รับประทานยาต้านเชื้อราตามแพทย์สั่งอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการใช้ยาทาหรือแชมพูฆ่าเชื้อรา ล้างมือและอวัยวะต่างๆที่ได้สัมผัสกับแมวและสัตว์เลี้ยงอื่นๆให้สะอาด หมั่นทำความสะอาดข้าวของเครื่องใช้ที่แมวและสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆได้ไปสัมผัส ทำความสะอาดแมวและสัตว์เลี้ยงด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ป้องกันเชื้อราและเป่าขนให้แห้ง ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อราให้แมวและสัตว์เลี้ยงเป็นประจำ หลีกเลี่ยงการสัมผัสและใกล้ชิดแมวและสัตว์เลี้ยงอื่นๆตลอดเวลาเช่นการนำแมวขึ้นไปนอนบนเตียงด้วยกันให้สัตว์เลี้ยงเลียหน้าหรือปาก เป็นต้น เมื่อพบว่าแมวหรือสัตว์เลี้ยงมีความผิดปกติ ควรรีบพาไปพบแพทย์ทันที ความสะอาดเป็นสุขอนามัยพื้นฐานของทุกครัวเรือน ดังนั้นเราหมั่นดูแลตัวเองและน้องแมวที่น่ารักให้สะอาดอยู่เป็นประจำ เจ้าเหมียวก็จะได้ปลอดเชื้อราและเจ้าของก็จะได้ปลอดภัยจากโรคด้วยเช่นกัน สำหรับลูกค้ากรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิต หากลูกค้ามีผื่นคันเล็กน้อยสามารถปรึกษาแพทย์ออนไลน์ได้กับบริการกรุงไทยแอกซ่า Telehealth เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Emma by AXA และกดปุ่ม Telehealth พร้อมยืนยันหมายเลขกรมธรรม์ในครั้งแรกที่ใช้ รายละเอียดเพิ่มเติม https://www.krungthai-axa.company.th/th/telehealth แหล่งที่มาของข้อมูล งานสื่อสารองค์กรคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โรงพยาบาลเพชรเวช บทความสุขภาพกรุงไทยแอกซ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องขออนุญาตขายประกันด้วยนะคะ